ครับ
เป็นไงบ้างคะก็ผ่านพ้นงานแต่ง
เรื่องงานเนาะอ่ะเป็นไงบ้างหลังจากจัดงาน
พูดถึงงานแต่งเลยใช่ไหม
งานแต่งเลยงานแต่งเลย
เรา <laughs> นั่นดิงานแต่งเลยชื่นใจครับ
เออ
ตอนแรกก็เราก็กังวลว่าจะมีอะไรผิดพลาดไหมแต่พอมันผ่านไปแล้วเรารู้สึกว่าทุกคน
เออ
happy
เออ
ทั้งตัวเราเองทั้งน้องคิมเองแล้วก็แขกที่มางานก็ได้ยินแต่เสียงคำชมว่าแบบเฮ้ยจัดงานน่ารักจังเลยแล้วก็งานแล้วก็สนุกมาก
เออ อืม
อะไรแบบนี้คลิปก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกชื่นใจแล้วก็หายเหนื่อยเลยครับ
คือวางแผนไว้ว่าพอจบงานปุ๊บวันนี้ก็คือพี่หมากก็รับงานเลย
รับงานเลยก็ได้พัก1วัน
อ่า
เมื่อวานก็หายไป1วันครับ
เออเออตอนนี้ก็คือชาร์จแบตเต็มที่
นะ เต็มที่เต็มที่ครับ
เออ
สรุปแล้วคืองานแต่ง หอมไปกี่จุ๊บคะ
อุ้ยจำไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้นับ
ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ <laughs> ไม่รู้
มันมีจังหวัดภาพตัดไปแล้วด้วยเหรอ
ภาพตัดก็มี
เออ
สนุกเกินไป
after party นี่เขาคนเขาอยากให้เราไลฟ์ให้ดูเหมือนกันนะ
โอ้เหรอ
เออมันยังไงบ้างพี่หมาก
อย่าเลย
ทำไมอะ
ไม่มันก็สนุกดีเราก็อยากไลฟ์แหละแต่เราก็ต้อง save ไงเนาะเราก็ต้อง save
อ่า
เพราะว่าทุกคน
มันก็ออกสื่อไม่ได้
เพราะทุกคน
เออ
นะ
จัดเต็มเนาะ
พอเต็มแล้วสนุกมากๆจริงๆแล้วก็
เออ
ถามใครก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็น feel ที่แบบอบอุ่นมากๆเพราะว่าเดินไปทางไหนก็มีแต่คนที่รู้จักกันจริงๆเป็นแบบผู้ใหญ่ในช่องเป็นลูกค้าที่เราเคยเจอเคยผ่านหน้าผ่านตากันหมดเลยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ชื่นใจมากๆ
เออ เออ ฮะ วันนั้นใครมีสติสุดคะระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
ผมว่าผมน่าจะมีเยอะกว่า <laughs> เจ้าสาวนี่น่าจะมึนเพราะว่าโยกแรง
เออ
โยกแรงมาก
ทำเพื่อน
เขาบอกว่าบ่าวสาวคือสุดมาก
สุดนะฮะ
สุดเกินแขก
<laughs> สนุกสนุกเราก็อยากจะนั่นแหละครับมันเป็นพิธีฉลองอะเนาะ
อืม
เราก็อยากทำทุกอย่างให้มันดีแล้วก็ พอเสร็จงานก็อย่างที่บอกไปเราก็สบายตัวแล้วตอนนี้ไม่มีละหมากคิมแต่งงานเสร็จแล้วนะ
หมดแล้วไม่
เออ
มีอีกแล้วนะเนาะ
คนถามเยอะเหมือนกัน
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
เออทำไมแสดงว่าคนคอมเมนต์เยอะว่าเมื่อไหร่จะแต่งเสร็จนี้หรอพี่มาก
เมื่อไหร่จะเสร็จก็มีเห็นผมว่าเห็นมีแฮชแท็กอะไรน้องเล่าให้ฟังว่ามีแฮชแท็กว่าเมื่อไหร่หมากคิมจะแต่งงานเสร็จ
เออ
เออ
เสร็จแล้วครับ
เออก็บอกว่าตรง
หมดแล้ว
เออ
นี้เนาะว่าเรียบร้อยแล้วมีความสุข
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วค่า
เออ
มีความสุขมีความสุข
กายภาพอะไรของเพื่อนๆเห็นบอกมีเพื่อนๆเจ้าสาวบางส่วนเริ่มแบบปวดไหล่ปวดหลังเ
ปวดลงปวดไหล่
<laughs> สภาพไม่ต่างกันเลย
กิดอะไรขึ้น <laughs> เอาเหรอ
<laughs> ตื่นมาคือแบบปวดไปทั้งร่างเลยครับ
เออ
น้องก็แบบตอนนี้เดินกระเพกเลยเพราะว่าเต้นเยอะไป
เอาเหรอ
เอาเหรอ
ยืนบนส้นสูงนานไง
เออ
เออ
คือนางยืนจนนางจำไม่ได้แล้วว่านางอยู่บนส้นสูงเออ
นั่นแหละ ตอนนี้นวดอยู่
อ่า
เอาเหรอ จริงๆทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราคิดมาว่ามันทุกอย่างมันสุดมันคือฉลองจริงมัน
ใช่เลยครับใช่เลยแล้วก็สนุกสนุกดีกว่าที่คิดอีกอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าบางคนเขาเรียกว่าอะไรจะให้เกียรติอยู่ร่วม
เออ
after party ได้นานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนแบบโอ้สนุกมากๆจริงๆ
เออ
ด้วยความที่เราเป็นเจ้าบ่าวสาวเป็นเจ้าของงานเราคิดว่าควรจะมอบรางวัลให้ใครที่รู้สึกว่า
แล้ว
อืม
สุดได้เต็มที่
โอ้โห
MVP
มอบให้ใครอ่ะผมมอบให้ทีมจัดงานครับผมมอบให้
เออ
ให้เครดิตและให้ Chic Planner ให้พี่ก้องปิยะ
อืมอืม
ให้ทุกๆคนที่คอยสนับสนุนที่มา support บูธอาหารอะไรแบบนี้โหเต็มไปหมดเลยต้องขอบคุณมากๆ
เออ
อะไร
เออ
ใน part ของแขกเราจะให้ใคร
ใน part ของแขกเหรอ
แขก ให้หนึ่งคนละอันก็ได้อ่ะเพื่อนเจ้าบ่าวหนึ่งเพื่อนเจ้าสาวหนึ่ง
ชายหนึ่งอ่ะชายหนึ่ง ชายหนึ่งหญิง
ยังไงนะ
ฝ่ายชาย
หนึ่ง
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเพื่อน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 
ยังไงนะ
ให้ที่สุด
เราอ่ะ ที่สุด
ตัวตึงตัวตึง
ตัวตึง
นอกจากบ่าวสาวสุดแล้วอะ ผู้ร่วมงานคนไหนที่รู้สึกว่าโอ้โห
สุดเรื่องอะไร
ความ
เรื่องความ
สุดๆที่เหมือนเจ้าบ่าวสาวอะ
สนุกสนาน เออ
โหสนุกกันหมดเลยอ่ะสนุกหมดเลยยกให้ใครไม่ได้เลยครับสนุกกันจริงๆแล้วอีกอย่างก็จำไม่ได้ด้วย
น้องหมาก พี่แอน
พี่แอน
1 ล้านบาทซองเอ้ยยังไงอะ
1 ล้านบาทใส่ซองซองใสด้วย
อ๋อยังไม่ได้เปิดดูซองเลยครับ
พี่แอนให้เป็นซองใสไหมคะหรือว่าเป็นซองปกติ
เป็นซองปกติเป็นซองปกติ
ได้มีวัดไหมว่ามันลักษณะเป็นเช็คหรือ
หนาหนา
โอ้ยไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดูครับเดี๋ยวลองถามเขาเองว่าเขาให้อะไรมา
ว่าเป็นธนบัตร ยังไม่ดู คาดหวังไหมเพราะพี่แอนเขาเอ่ยปากเองว่าให้ล้านหนึ่ง
โอ้ยเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับแค่มาผมก็ชื่นใจมากๆแล้วทุกคน
เออ
จริงๆครับ
แล้ว
เขาบอกว่าจะเอารูปนี้ติดฝาบ้านด้วย
เหรอ
<laughs>
เป็นรูปแห่งความภูมิใจนะ
เออ
ชื่นใจ นั่นแหละครับก็เขาพี่แอนก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆกับชีวิตเราสองคนครับ
เออ
เนาะ ใช่ใช่
ก็หลังจากนี้ก็พักผ่อนหรือรับงานอยู่วันไหนคะ
หลังจากนี้นี่ครับก็รับงานแล้วครับก็ทำงานเต็มที่สดใสและกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมร่างกายพร้อมเต็มที่ 100%
เออ ฮันนีมูนล่ะพี่หมาก
ฮันนีมูนก็ plan ไว้แล้ว plan ไว้แล้วปีหน้าครับ
เป็นที่ไหนฮะต่างประเทศ
ต่างประเทศต่างประเทศใช่
ประเทศอะไรบอกได้ยัง
ก็ได้นะนิวซีแลนด์แล้วก็
อ่า
ฝรั่งเศสที่บอกไปใช่นะใช่ใช่ใช่
อ๋อ แต่ว่าจะมีช่วงเราพักงานไปเพื่อจะฮันนีมูนยาวเลย
จริงๆเรารับงานได้แล้วก็เราจะจัดการปฏิทินของเราให้เรียบร้อยครับผมเกี่ยวกับเรื่องอีเวนต์หรือว่างานต่างๆแล้วก็ละครด้วย
อ่า อ่า
ครับผมก็ตอนนี้ก็ไปเขย่าแขนพี่ดิวแล้วพี่ดิวขอละคร
อ่า
สองเรื่องสองเรื่อง
ปั๊มเงินก่อนปั๊มเงินก่อนเหรอ
ไม่คือหายไปนานกลัวลืม
เออ
อยากเล่นละครคิดถึงกองถ่ายอะไรเงี้ยเราหยุดไปนาน
เออ
แต่
เออ
ก็ยังมีผลงานที่เก็บไว้อยู่ที่ถ่ายเสร็จแล้วก็คือจนกว่าจะได้รักกันนั่นเอง
อ่ามีการไปบีบแขนผู้จัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ อยากได้ละครแล้ว
หรอเราขู่เข็นผู้จัดได้เลยเหรอ
เปล่าขอไป
อ๋อ
ขอร้องครับ
อ่าเออเออ
อามาคะอย่างหลาย ๆ คนก็จับตามองที่น้องมิ้นท์ชลิดาไปร่วมแสดงความยินดี
เออ
ครับ
ด้วยหลาย ๆ คนก็ดีใจที่ได้เห็นภาพ
เห็น moment นี้
ก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่า เราทุกคนผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วก็ เราได้เคลียร์ใจกันไปแล้วทุกอย่างเราได้พูดไปหมดแล้วนะครับแล้วก็
อืม
เราโตกันมากๆแล้วทุกอย่างเราทิ้งไว้ข้างหลัง
อืม อืม
เราเดินหน้าเราไม่หันกลับไปมองก็พอ
หมากดีใจไหมกับภาพที่หลายคนรู้สึกว่าได้เห็นแบบว่ายิ้มไปกับเราสุดเขาก็มาแสดงความยินดีกันอย่างทั่วหน้า
ดีใจดีใจดีใจเราก็มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันปลดล็อกนะ
อ่า
มันหายอ่ะแล้วก็เราจริงๆมันก็ เราก็ไม่ได้อยากไปพูดถึงมัน
อ่า
อีกแล้วอีกต่อไปนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นที่เคยเกิดขึ้นทั้งหลายมันเป็นอดีตที่มันผ่านไปแล้วแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับเราอยู่ตรงนี้อยู่กับปัจจุบันดีกว่านะ
เอ
เป็นภาพชื่นมื่นเนาะ
ใช่ใช่ชื่นใจชื่นใจครับผมก็ดีใจที่คนเห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะ
เออ อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หมาก
ขอบคุณครับ